วีดัสสวัสดีทุกท่านที่มารับชมคลิปผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำตัวละครใหม่นะเป็นไม่ใช่ใหม่หรอกมันก็ มีอยู่นะไปไหนเนี่ย <laughs> ก็คือเป็นตัวละครนี้นะ นี่ครับ มันชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ถ้าใคร ใครจำชื่อมันได้ช่วยคอมเมนต์เป็นภาษาไทยหน่อยนะผมมีแล้วผมได้แล้วแต่ผมจะพาไปดูนะว่ามันเล่น มันทำยังไงนะ ก่อนที่จะไปดูก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับผมนะครับ โอเคนะครับ โอเคมา ซึ่งมันอยู่ตรงไหนนี่แหละจำไม่ได้แล้ว อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วว่าอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็นี่มีอีเวนต์ใหม่แล้วนะ โอเคนะ มีอีเวนต์ใหม่แล้ว ก็คือตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนอะ นี่ไง ไม่ใช่ อ่าวันนี้ผมจะสอนในนี้นะ ก็คือการเก็บแต้มก็คือทำ quest นะ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกมี quest อะไรบ้างนะ ก็คือมี quest กดไลค์เพื่อนหลัง จบเกมก็คือได้ห้าแต้ม นี่ แล้วก็อิลอิล อีล็อกสะสมไม่รู้นะ น่าจะแบบเข้าเกมสิบห้าแต้มเลยนะ อันนี้ก็ จำนวนช่วยจำนวนช่วยเพื่อเหลือ หรือสังหารศัตรูสิบนะสิบตัว อันนี้หนึ่งวัน อันนี้ก็หนึ่งนะครับ ก็คือ อันนี้ก็เล่นโหมดจับคู่ด้วยไอเอ๊ะตัวเนี้ยแหละที่ผมจะสอนชื่อผมจำชื่อไม่ได้ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็เล่นโหมดจับคู่กับเพื่อน กับผู้เล่นที่เล่นฮีโร่โอเคนะเล่นฮีโร่นี่แหละจำชื่อไม่ได้ได้สิบแต้มนะนั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาสอนอันนี้นะก็คือนี่ การทำชื่อผมรับไปแล้วก็คือการ นี่ก็จะเป็นของรางวัลนะ ก็คือการอินล็อกนะ ล็อกอินนะ ล็อกอินเกมนะ ล็อกอินสะสมหนึ่งวันก็ได้สิบห้าแต้ม จำนวนการเข้าร่วมโหมด ห้าวีห้า หรือจัดอันดับ ทับหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งรอบได้ห้าแต้ม จำนวนการ เข้าร่วมโหมดจับคู่กับเพื่อนได้สามแต้มเองนะ โอเคแล้วก็จำนวนช่วยเหลือ หรือสังหารศัตรูห้าสิบตัวเลยนะ ห้าสิบตัวเลย แล้วก็อันนี้ผมก็รับหมดแล้วเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เวลาเราเดินมันจะมีอันนี้นะตอนตอนเริ่มเกมอันนี้ก็เป็นของ บ้าบ้าบอๆนี่ <laughs> ก็แค่นี้นะคลิปผมไม่มีอะไรมากนะ ผมก็จะไม่เล่นนะ เพราะว่าไม่อยากตัด วันนี้ผมไม่เล่นหรอก เพราะว่า มันไม่เล่นโชว์หรอก เพราะว่ามันจะนานแล้ว ผมก็จะลงคลิปไม่เยอะ โอเคนะ ผมก็จะลงคลิปสั้นแบบนี้นะก็ไปแค่นี้แหละครับ ก็กดไลค์นะ บ๊ายบายเด้อ ผมไม่รู้ <laughs> บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย.